วันนี้จะได้มาเล่าถึงเรื่องราวของท่านลูกเทวดา คือเทพยดาที่มีวิมานอยู่ณต้นไม้นั้นๆ ที่ปรารถนาจะสร้างบารมีต่อ เพื่อเป็นการลัดในการเป็นพระอริยเทพเทวา เข้าสู่พระนิพพานเป็นที่สุด ซึ่งทางแอดมินจะได้เล่าถึงแม่ตะเคียนเศรษฐีเรือทอง คือหนึ่งหลวงปู่แบนแห่งวัดพุน้อยจังหวัดลพบุรี ท่านได้นิมิตฝันเห็นหญิงนางหนึ่งนุ่งห่มผ้าไทยสีทอง ได้มาบอกความประสงค์ว่าอยากให้สร้างสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่ญาติโยม โดยใช้ไม้ต้นตะเคียนต้นนี้เป็นประโยชน์ต่อไปเถิด ท่านจึงได้นำมาทำเป็นเรือสำปั้น เพื่อให้ญาติโยมได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคล โดยในพิธีนั้นจะมีการยกเรือ ถ้ายกลอยขึ้นเหนือศีรษะก็จะอนุญาตให้นำกลับไปบูชาได้ และการบูชานั้น ให้บูชาโดยการให้ทานรักษาศีลและภาวนา แล้วจึงอุทิศบุญกุศลให้แก่นางตะเคียนทองนั้นด้วย ซึ่งผู้ที่นำไปสักการะบูชาต่างได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การค้าขายได้เป็นอย่างดี และญาติโยมได้กลับมาช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา สมดังเจตนารมณ์ของแม่ตะเคียนทอง ในการค้ำชูพระพุทธศาสนาสืบต่อไป